สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คนเรามันก็ต้องยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับ จะไปหวังจะยืมจมูกคนอื่นหายใจเนี่ย มันก็คงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ว่าจะได้ตามที่เราหวังไหม อย่างเช่นเมื่อวานนี้นะครับ ใจลึกๆนะ ก็เชื่อว่ากองเชียร์หงส์แดงทุกท่านเนี่ยนะ ก็คงจะหวังให้เกิดปาฏิหาริย์นะครับ สำหรับคู่อาร์เซนอลเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ด เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นทีมที่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะ บทจะเล่นดี มีลูกยิงปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นได้ แต่บทว่าจะหลุดให้เขาถล่มประตูได้ก็มีนะครับ เมื่อคืนก็หวังว่าจะผีเข้าซะหน่อยนะครับ แต่สุดท้ายมันก็เป็นไปตามฟอร์มนะครับ เป็นไปตามรูปเกม ทีมที่เขามีประสิทธิภาพ ทั้งด้านการวางแผนการเล่นและก็ตัวผู้เล่นดีกว่า ก็ต้องย่อมได้ชัยชนะเป็นธรรมดานะครับ แต่ก็แหม่ ก็ลุ้นกันหืดจับเหมือนกันนะ อาร์เซนอลนะครับ กว่าจะยิงเบรนท์ฟอร์ดได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ชนะไปนะครับ กว่าจะยิงได้ลูกที่สองก็นาทีที่แปดสิบกว่าแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้เบรนท์ฟอร์ดก็สู้ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีลูกฟลุกฟลุกด้วยนะ ยิงเข้าประตูไป อาร์เซนอลเนี่ยได้ประตูขึ้นนำก่อนนะ จากเดแคนไลท์นะครับ เป็นลูกมง เปิดเข้ามาแล้วก็มงนะครับ เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมาตีเสมอได้จากก่อนหมดเวลาครึ่งแรกนะครับ ในช่วงต่อเวลาพิต่อเวลาก่อนหมดเวลาละนะครับ ก่อนหมดครึ่งแรกเนี่ย แรมเดลรับบอลคืนมาจากกองหลังนะครับ ก็โดนผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยวิ่งไล่คือวัตซ่านะ เข้ามา pressing แทนที่แกจะเตะออกไปเฉียงด้านข้างประตู เพราะมีผู้เล่นของอาร์เซนอลนะยืนรอรับอยู่แล้วนะครับ กลับไปเตะจะสาดยาวขึ้นหน้านะครับ ลูกนี้ก็เลยเจ้าวัตซ่าเนี่ยกระโดดมาบล็อกได้ทันนะครับ บอลเข้าประตูไป แทนที่จะจบครึ่งแรกเนี่ยได้นำหนึ่งศูนย์นะครับ กว่าจะยิงได้ก็หลายลูกนะ เอ้ย ต้องใช้การยิงไปหลายครั้งนะครับ กว่าจะได้หนึ่งศูนย์ได้มาเสียง่ายๆนะครับ ก็หมดครึ่งแรกเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง พอมาครึ่งหลังนะครับ ก็ตามฟอร์มอาร์เซนอลมีสิทธิ์บวกได้อีกหลายลูกเลยนะครับ อย่างลูกของเดเคนไลท์ยิงนะครับ นอกกรอบนี่ก็ชนสามเหลี่ยมนะ ชนคานประตูออกไป ส่วนอ่ะเบรนท์ฟอร์ดก็มีโอกาสที่จะตีเสมอเหมือนกันจากลูกยิงของอ่า โทนี่อีวานโทนี่นะครับ รับบอลมาเกินครึ่งสนามมาหน่อยเดียวนะครับ ของอาร์เซนอลปุ๊บแกยิงแบบ half volley อ่ะแต่ไกลมากนะครับ คือบอลตกพื้นแล้วก็เตะเปี้ยงนะครับ หวังจะให้ข้ามตัวแรมเดลที่ออกมายืน ห่างจากกรอบประตูไกลหน่อย แต่ดีแรมเดลนะครับถอยไปทันแล้วก็พุ่งปัดออกไปได้นะครับ อันนี้ก็ยิงลักไก่นะ ก็แก้ตัวได้นะแรมเดลอีกลูกนี้ก็โดนมงจ่อๆเลยนะครับ แต่ว่าแรมเดลก็โชว์ super save บินปัดไปได้นะเออก็ช่วย ช่วยไม่ให้อาร์เซนอลเนาะเพลี่ยงพล้ำนะครับ จุดก่อนจะถูกนำสองประตูต่อหนึ่งเนาะ แล้วก็มาได้ประตูสุดท้ายเลยนะครับ จากคายฮาแวร์ตมงเข้าประตูนะครับ ก็คนเปิดคนเดิม จากเบนไว้นะครับ วันนี้เบนไว้ได้แอสซิสต์ไปสองลูกเลยนะครับ แล้วก็ได้ลูกประตูอ่าได้ ประตูจากลูกโหม่งทั้งสองลูกเลยนะก็ อาร์เซนอลนะครับ จากการชนะแมตช์นี้ก็ นำลิเวอร์พูลนะไปเป็นจ่าฝูงละแซงไปหนึ่งแต้มนะครับดูประตูได้เสียนี่ไม่ต้องพูดถึงเขาดีกว่าเราอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น คืนนี้นะครับ ศึกอภิมหายุทธนะ ของ ลูกหนัง ในโลกนี้นะครับ ต่างคน มีแต่คนต่าง มีแต่คนที่รอจะเฝ้าดูนะครับ ใน การศึกครั้งนี้มันช่างใหญ่หลวงนักนะครับ เพราะว่า มีจ่าฝูงเป็นเดิมพันนะครับ ถ้าลิเวอร์พูล ชนะได้นะครับ ก็กลับมาครองจ่าฝูงเหมือนเดิม แล้วก็จะถีบแมนซิตี้เนี่ย ให้เราหนีออกไปห้าแต้มเลยนะ แต่ถ้า ไม่ใช่ห้าแต้มสิสี่แต้มนะครับ แล้วก็กลับมานำอาร์เซนอล ได้เหมือนเดิมสองแต้ม นะครับ แต่ถ้าเสมอนะครับ แต้มลิเวอร์พูลเนี่ยจะเท่ากับ อาร์เซนอลนะครับ แต่ว่าผลต่างประตูได้เสียเนี่ย สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็จะอาร์เซนอลจะได้เป็นจ่าฝูงไปสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าความพร้อมคืนนี้ของเราเป็นยังไงนะครับ ส่วนคู่อื่นๆนะอะ รายงานผลนิดนึงนะ ก็มีคู่ที่เราคอยดูอยู่นะ เอาใจเชียร์อยู่ห่างๆนะครับ แมนยูนะครับ ตบเอเวอร์ตันไปสองประตูต่อศูนย์ คู่นี้นี่ พูดยังไงดีอะ รูปเกมนี่ไม่สะท้อนกับผลการแข่งขันเลยนะครับ เอเวอร์ตันมาเสียสองจุดโทษนะครับ จากการลากเลี้ยงของ กานาโชนะ แล้วก็ทะเลอร์ทะล่า สกัดไม่ได้ดู เหลี่ยมไม่ได้ดูคนอะไรทั้งนั้นนะครับ กองหลังเอเวอร์ตันเสียบอย่างเดียว ลูกแรกเนี่ยไอ้ทาคอฟสกี้เนี่ยไม่น่าเลยนะครับ กานาโชแค่หลอกอยู่ประมาณกรอบเขตโทษนะครับ ว่าจะไปซ้ายจะไปขวาพอแตะหลบได้ปุ๊บ ทาคอฟสกี้มันช้ากว่า แล้วไม่เคยหยุดขาตัวเองอะเตะส่งมาอย่างนั้นอะฟาวเสียจุดโทษ นะครับ ส่วนลูกที่สองก็เหมือนกันนะครับ การ์นาโชตัดมาเลี้ยงเลี้ยงมาคนเดียวเลยโซโล่เดียวนะครับ เจอเบนกอฟฟี่นะครับ เสียบ ไม่ทันกับลูกบอลนะฮะไม่โดนลูกบอลแต่ไปโดนขา เออ ก็ทะเลอะทะล่ามากเลยนะครับ กองกองหน้าเอ้ยกองหลังของเอเวอร์ตัน ก็โดนไปสองลูก และที่มันน่าเจ็บใจก็อะไรรู้ไหมครับ เอเวอร์ตัน ต่อบอลดีนะครับ รูปเกมดีนะครับ ไม่เป็นรองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลย มีโอกาสยิงไป ยี่สิบ กว่าครั้งนะฮะ มากกว่าแมนยูไนเต็ดอีก นะครับ แต่ว่า มัน ดูมันขาดขาดเกินเกิน จังหวะสุดท้ายไม่เปิดล้นเปิดขาดก็เปิดไปคนละทางให้เพื่อนอย่างเงี้ยนะครับ โดยเฉพาะไอ้เจ้าไวท์แม็กนิวเนี่ย โอ้โห ได้โอกาสหลุด ทำเกมดีมากนะครับ เอ่อ เลี้ยงหนีคู่ต่อสู้ ฉีกคู่ต่อสู้ไปถึงเส้นหลัง ไปถึง ด้านซ้ายด้านขวาเปิดเข้ามา แต่ลูกเปิดนี่มันเป็นอะไร คือไม่ได้ซ้อมมาหรือไงอะ ไปคนละทางกับเพื่อนหมดเลยนะ เพื่อนอยู่ตรงกลางก็เปิดไปนู่น นะครับ ไปเสาไกลนู่น นะครับ เพื่อนอยู่ช่อง ให้ตัดหลังแบ็คก็ไม่ตัดหลังแบ็คส่งไปข้างหน้าไปคนละทางกันลูกบอลออกอย่างเงี้ยนะครับ ก็ <laughs> เกมรับ ชอนไดเนาะน่าจะขึ้นชื่อในการเล่นไดเล็กแล้วก็ เกมรับที่เหนียวแน่น เกมรับก็ไม่เหนียวแน่น ทะเลอร์ทะล่านะครับในการสกัด การต่อบอลทรงบอลก็ดีนะครับ พอ ครึ่งหลังเนี่ยเปลี่ยนโกเมสลงมาอ้อบอลนิ่งขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็สร้างสรรค์เกมได้ดีขึ้นนะครับ เอา คาเวิร์ดเลวินลงมาก็มีโอกาสมงโอกาสยิงหลายลูกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าซ้อมเกมบุกกันมาหรือเปล่า กองหน้าเนี่ยยิงไม่คมเลยนะครับ มีโอกาสมันลักษณะว่าเออใกล้ๆจะเข้าพื้นที่สุดท้ายแล้ว แต่มันเหมือนความคิดของผู้เล่นเอเวอร์ตันมันตันนะครับ ไม่สามารถสร้างสรรค์เกมต่อไปได้จากการที่ลุกมาแล้วนะ ต่อบอลกันมาอย่างดีนะ จะถึงกรอบเขตโทษแล้ว พอเจอเขาปิดหน่อยทำอะไรไม่ถูกหมุนคืนหลังอีกแล้วนะครับ แล้วพอหลุดไปจริงๆนะมีโอกาสสับไกลจริงๆก็ยิงไม่เฉียบคม ร้อนลน เออ ก็ไม่ ไม่ ก็เลยบรรยะไม่รู้ว่าจะชมแมนยูดี หรือว่าจะบอกเอเวอร์ตันเล่นไม่ดีดีนะครับ พอรูปเกมของแมนยูก็สเปะสปะเหมือนกันนะครับ โดนเอเวอร์ตันบุกอยู่ทั้งเกมนะครับ นอกจากใช้ทีเด็ดอย่างเดียวคือลูกสวนกลับ แล้วก็ความเร็วของผู้เล่นอย่างการนาโชเนี่ย แล้วก็ แรชฟอร์ดนะครับ ในการ เป็นอาวุธเด็ดในการต่อสู้นะ แต่นอกจากนั้นนี่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ เอาเป็นว่าก็ยินดีด้วยละกันนะครับ ชนะ นะครับสองประตูต่อศูนย์แล้วก็เอเวอร์ตันก็ยังสุ่มเสี่ยงกับการตกชั้นต่อไปนะครับ แล้วมาคืนนี้นะครับสำหรับ หงส์แดงนะครับก็จะเจอกับแมนซิตี้นะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับเรือใบสีฟ้า เครื่องจักร แห่ง ชัยชนะนะเทนอาร์โนลด์ก็ให้ความจำกัดความงั้นเออ เครื่องจักรที่สร้างมาเพื่อชัยชนะนะอ่ะ เราก็จะเจอกับเครื่องจักรนั่นแหละนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะเราก็คือเครื่องจักรสีแดงนะอ่ะวันนี้แหละ ชนกันว่าดูซิว่าเครื่องใครมันจะเจ๋งกว่ากันนะครับก็ตัวผู้เล่นนะครับก็ไม่น่าจะผิดแผกแตกต่างไปจากที่ทุกคนรู้นะครับ ตัวเจ็บหลักๆเนี่ยที่กลับมาเลยก็มีโซบอสไลแล้วก็ซาร่า นะครับก็ได้ยืดเส้นยืดสายไปในเกมกลางสัปดาห์แล้วนะครับ ในการเล่นกับสปาร์ตาปรากนะ ก็ ต้องลุ้นนะครับ อิบราฮิมาโคนาเต้นะก็ยังไม่มีความชัดเจนจากครอปนะครับว่า ว่าจะลงได้หรือเปล่านะครับ ลักษณะการเจ็บก็ไม่หนักนะครับแต่ไม่รู้ว่าแกจะเสี่ยงใช้หรือเปล่านะครับว่าว่า ใช้ไปถ้าเกิดมันเจ็บไป เกิดเจ็บหนักขึ้นระหว่างเกมนะครับมันก็เกมแผนก็เสียไปนะแล้วก็จะเสียตัวผู้เล่นไปด้วย ถ้าดีไม่ดีก็พักไปเลยนะครับแล้วก็เอายาเรคอนซ่าเนี่ยมายืนแทนโกนาเต้แล้วก็ ถ้ามันดูแล้วมันไม่ดีจริงๆค่อยเปลี่ยนโกนาเต้ลงไปเล่นในระยะเวลาอาจจะครึ่งหลังนะครับหรือนาทีที่หกสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้ายังไม่พลาดพลั้ง เสียประตูไปนะครับเกมรับมันก็อาจจะจะขันให้แน่นขึ้นนะในช่วงหลังๆอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จัดตัวน่าจะประมาณนี้นะครับแน่นอนประตูเป็นเควินเคลเลเฮอร์นะครับ กองหลังผมให้ฟานไดยืนกับคอนซ่าก่อนแล้วกัน นะครับแบ็กซ้ายก็แอนดรูโรเบอร์สันนะครับแบ็กขวาก็ แบดลี่นะคอนเนอร์แบดลี่ ก็มันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะหรือไม่ก็ คือไม่แน่นะครับไม่แน่ เอาโกเมสยืนแทนแบดลี่ก็ได้เป็นแบ็กขวา นะครับ หรือไม่งั้นก็เอาโกเมสยืนเป็นกอง เซนเตอร์แบ็กเลยกับฟานไดนะครับแล้วก็เอาแบดลี่นี่แหละลงเป็นแบ็กขวานะครับ ก็ก็ต้องดูว่าคอปคอปจะเน้นยังไงนะครับถ้าเน้นเกมเบล เกมเร็วความสดสู้กับทางริมเส้นก็ต้องใช้คอนเนอร์แบดลี่แต่ถ้าเน้นเกมรับแน่นนะครับอ่า อ่าเขาเรียกว่าเล่นให้มันมั่นคงก่อนเอาในแผงหลังก็น่าจะเป็น โจโกเมสนะครับ ก็ก็อาจจะเป็นได้ส่วนกองกลางนี่ก็ต้องใช้ตัวเก่งแล้วครับเอนโดแม็กอลิสเตอร์นะครับแล้วก็ อาจจะเป็น โซบอสไลเลยนะครับ อันนี้อันนี้ต้องดู ดูความฟิตอีกทีนะ อาจจะเป็นโซบอสไลหรือไม่ก็ฮาวิเอเลียตยืนก่อนแล้วก็ค่อยเปลี่ยนโซบอสไลหรือไม่ก็โซบอสไลก่อนแล้วก็ถ้ามัน เหนื่อยไปก็จะเปลี่ยนเอเลียตลงไปแทนเนาะส่วนด้านหน้าก็เป็นหลุยส์ดิอาซดาร์วินนูนเยสแล้วก็โมซาร่านะครับคือโมซาร่าเนี่ย ถ้าเล่นได้ก็ต้องเข็นแกลงแล้วครับเพราะว่าชื่อนี้มัน ขู่กองหลังแมนซิตี้ได้นะเออ เพราะ คนที่ยิงแมนซิตี้เยอะสุดในช่วง ที่ครอบคลุม คุมลิเวอร์พูลเนี่ยก็เป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์แล้วนะครับก็การจัดตัวหน้าปะจะประมาณนี้แหละครับก็ คงจะไม่ผิดแผกแตกต่างมาจากนี้แหละคงจะไม่มีการเอาดาวรุ่งลงมาเล่นแน่นอนนะครับในช่วงต้นของเกมนะครับคงต้องจัดตัวให้มันเต็มที่สุดนะครับแล้วก็วางแผนที่ดีที่สุดดูแล้วรูปเกมอ่ะทั้งแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลเองนะครับก็ น่าจะเกรงๆศักดิ์ศรีกันอยู่แหละถึงจะเล่นในบ้านเราอะนะแต่ว่า ด้วยคุณภาพนะแมนซิตี้ก็คือแมนซิตี้นะครับมัน มันน่ากลัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็การเล่นเนี่ยมันน่าจะลดข้อผิดพลาดมากที่สุดในการจ่ายบอลเพราะฉะนั้นอาจจะเกรงๆใส่กันไม่ได้โหมกันเต็มที่นะ pressing กับ pressing กัน ในจังหวะที่มัน บางบอลอะไม่อาจจะไม่ถึงขนาดต้องไป เบียดสุด จี้สุดถึงตัวสุดเพราะว่าถ้าเกิดมันพลาดเขาแกะ pressing กันได้เนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยนะ มันก็จะนำมาซึ่งการสวนกลับไวนะการทำไวเพราะว่าแนวรุกทั้งคู่นี่มีประสิทธิภาพอยู่แล้วนะครับ ทั้งของเราก็เป็นซาร่าดีอาร์ตเนี่ยนูนเยสเนี่ยกำลัง top form นะครับส่วนฝั่งนู้นก็ฮาแลนด์นะครับเดอะบอยนะเบอร์นาโดซิลวาโฟเดนเนี่ยโอ้โห คือมันมัน มันพลาดไม่ได้นะครับในการเสียบอลตรงกลางสนามเนี่ยถ้าเกิดเสียบอลตรงกลางสนามเนี่ย ลิเวอร์พูลเองอ่ะจะเล่น high line ดันสูงปุ๊บ ถ้าเสียบอลเนี่ยมีสิทธิ์นะครับถึงประตูเลยนะฮะแมนซิตี้ก็เหมือนกันนะครับลูก direct เนี่ยบอล direct ของลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็ขึ้นชื่อแหละนะครับถ้าเสียบอลกลางสนามนะครับได้ตัววางบอลเจ๋งๆอย่างเอนโดแม็กอลิสเตอร์หรือแม้แต่ฟานไดเนี่ย มันก็หลุดข้ามกองหลังไปถึงกองหน้าของเราได้เลยทั้งดีอาร์ดุนเยสนะครับหรือแม้แต่ซาร่าก็มีความไวนะครับ สู้กับตัวกองหลังไวๆของแมนซิตี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วเนี่ย ไม่ผลีผามครับอย่างน้อยเนี่ย ถ้าไม่แพ้ด้วยกันทั้งคู่เนี่ยมันก็ยัง ลุ้นกันได้นะครับไปยาวๆถึงแม้จะให้อาร์เซนอลเขานำไปเป็นจ่าฝูงแต่มันก็แต้มไม่ฉีกหนีนะครับแต่ถ้ามีใครพลาดพลั้งนะไอ้คนพลาดพลั้งอ่ะจะหนักเลยนะครับเพราะเสียไปสามนะครับและเอาอีกสามเนี่ยให้คู่ต่อสู้ นะก็ รูปเกมเนี่ย คือสนุกแน่นอนนะครับด้วยคุณภาพด้วยวิธีการเล่นเนี่ยมันสนุกแน่นอนนะครับแต่ดูแล้วถ้า คงจะไม่เสี่ยงเกินความจำเป็นของทั้งคู่อะนะน่าจะเซฟกันพอสมควรนะครับ ผลเสมอนี่เปิดกว้างน่าดูนะครับ ก็หนึ่งเลยเราอย่าพลาดก่อนนะครับถ้าเล่นตื้อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หาจังหวะโจมตีให้ได้นะครับทำให้แมนซิตี้เขาก็ไม่กล้าที่จะ โหมบุกเราหรือ pressing เราหนักเต็มที่นะครับก็ มีสิทธิ์ยื้อกันไปถึงผลเสมอนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับรูปเกม ทีนี้เรามาดูสถิติกันหน่อยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลของเรานะครับ ในการเล่นเป็นทีมเหย้านะ ที่ป้อมปราการแอนฟิลด์ของเราเนี่ยนะครับก็ ลิเวอร์พูลนะครับ สามารถรักษาสถิติไม่แพ้แมนซิตี้ในบ้านมาแล้วสามสิบนัดแล้วนะครับ ถ้าสัปดาห์นี้ไม่แพ้ก็จะเป็นสามสิบนัดนะครับแล้วก็ในแอนฟิลด์เนี่ย ยี่สิบเก้าเกมหลังสุดนะครับ ยิงได้ถึงแปดสิบเจ็ดประตูนะครับแล้วก็ในการเล่นในเกมลีกนะพรีเมียร์ลีกยี่สิบห้าเกมหลังสุดนะครับ ไม่แพ้นะครับแพ้ครั้ง อ่า ครั้งล่าสุดนี่คือเมื่อเดือนตุลาปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะแพ้ลีกไปสองประตูต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นยี่สิบห้าเกมลีกหลังสุดนี่ไม่แพ้นะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับ แพ้แค่เกมเดียวนะจากห้าสิบห้าเกมหลังสุดที่แอนฟิลด์นะครับ อันนี้รวมทุกทุกรายการเนาะชนะสี่สิบสองเสมอสิบสองนะครับ แพ้ หลังสุดเนี่ยในห้าสิบห้าเกมก็คือแพ้มาดริดนะครับเป็นทีม เยือนทีมสุดท้ายที่ชนะที่ลิเวอร์พูลของเรานะครับโดยมาจากการตามหลัง สองศูนย์ แล้วก็ชนะไปห้าประตูสองในเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบสามนะ อ่านะครับอันนี้ก็เป็นสถิติ ป้อมปราการแอนฟิลด์ของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็เขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่ามีผู้เล่นคนที่สิบสองนะก็คือกองเชียร์เนี่ย จะคอยกดดันแมนซิตี้อันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ผู้ที่ทำประตูได้เยอะที่สุดนะครับเวลาเจอแมนซิตี้ก็คือโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ ทำไปสิบเอ็ดประตูนะครับจากการลงเล่นสิบเก้านัด ให้กับลิเวอร์พูลเราเจอแมนซิตี้นะครับมีคนเดียว นะครับที่ยิงได้เยอะกว่าเขาก็คือเอียนรัชนะครับอืมอันนี้เนี่ยสถิติถ้าวันนี้ยิงได้อีกนะครับก็เพิ่มสถิติเข้าไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ทาบสถิติของเอียนรัชได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ในการนะครับ เจอกับ แมนซิตี้เนี่ยซาร่านะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลคนเดียวในประวัติศาสตร์เลยนะที่ทำประตูใส่แมนซิตี้จากการพบกันสี่นัด ในฤดูกาลเดียวกันนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับ มันมีเล่นหลายเกมเนาะทั้งเกมลีก แล้วก็ Community Shield และลีกคัพนะครับ ก็ซาร่านะครับ ยิงใส่แมนซิตี้ได้ทั้ง สี่ นัดเลยนะครับ ก็เนี่ยแล้วเป็นตัว เขาเรียกว่าตัวความหวังนะครับ คือไม่รู้ว่าจะเล่น สภาพร่างกายสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ความเร็วเท่าเดิมไหมแต่ คูกองหลังแมนซิตี้ได้แน่นอนนะครับซาร่านะครับ มักจะทำอะไรที่ ที่มันคาดไม่ถึงอ่ะเออนะ จังหวะจึกจักจึกจักเบียดกับคู่ต่อสู้หลอกคู่ต่อสู้เนี่ยแล้วก็หลุดเข้าไปยิงได้เนี่ย ไม่แน่นะครับกองหลังแมนซิตี้ต้องระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ถ้าซาร่ายิงประตูแมตช์นี้ได้นะ ก็จะเป็นลูกที่ ยี่สิบ ในฤดูกาลนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้เป็น นักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์นะ ที่ยิงได้ ยี่สิบ ลูกเนี่ยขึ้นไปเนี่ย ถึง เจ็ด ฤดูกาลติดต่อกันนะครับ โอ้ อันนี้จะเป็นนักเตะคนแรกเลย ถ้าผมจำได้ที่อ่านมาก็คือเอียนรัตนะ เป็นคนที่ยิง ยี่สิบ ประตูเนี่ยติดต่อกัน หก ฤดูกาล ถ้าซาร่าทำได้นะครับ ก็ก็น่าจะทำได้อยู่แล้วล่ะ ฤดูกาลนี้น่าจะยังเหลืออีกหลายแมตช์นะครับ ก็จะขึ้นเป็นที่หนึ่งนะในสถิติดังกล่าวนะครับ อันนี้ก็เป็น สถิติที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้นะครับ ทีมลิเวอร์พูลเราเนี่ยคนที่ยิงเยอะสุดก็เป็นซาร่านะ สิบเก้า ประตู นูนเยสตามมานะ สิบหก ประตูนะครับ กักโป สิบเอ็ด ดีอาร์ สิบเอ็ด นะ แล้วก็โจต้า สิบสี่ นะครับ ก็ นูนเยสนะครับ ตอนนี้กำลัง มาแรงทีเดียวนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ สถิติในการยิงประตูถ้าช่วยกันยิงเนี่ย ปีนี้นะฮะ จริงๆ ถ้านูนเยสไม่พลาดเยอะนะครับ ในช่วงต้นๆเนี่ยเผลอๆสถิติตอนนี้ อาจจะเบียดกับซาร่านะ เป็น ดาวซัลโวประจำทีมไปแล้วก็ได้นะครับ ก็ลุ้นกันลุ้นกันเสียดายนิดนึงที่ดิโอโกโชต้ามาเจ็บไปไม่งั้นเนี่ยแนวรุกของเราเนี่ยน่ากลัวทีเดียวนะครับสามคนนี้นะครับโชต้านูนเยสซาร่า นะครับ ส่วนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือ เออร์ลิงฮาลันโอ้โหยิงไป ยี่สิบเก้า ประตูนะครับ โฟเดน สิบแปด อาวาเลส สิบหก นะครับ แล้วก็เบอร์นาโดซิลวาเนี่ยอยู่ที่ แปด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประตูหลักๆอยู่ที่ สาม คนนะครับ ต้องปิดให้ดีนะครับฮาลัน โฟเดนนะครับ แล้วก็อาวาเลสนะครับ ก็ ดูซิว่ากองหลังลิเวอร์พูลจะเอาอยู่ไหมนะนะครับ อันนี้ก็เป็นสถิติเล็กๆน้อยๆนะครับในการเจอแมนซิตี้นะครับสถิติอ่ะสถิติระหว่างเจอเก้นคล็อปกับ อ่ะเป๊ปกัวเดียล่านะ ในการเจอกันนะ ลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้ให้กับซิตี้มาแล้ว ห้า ครั้งในลีกนะครับในการยุค ยุคการคุมทีมของเจอเก้นคล็อปเนี่ย ซึ่งซึ่งถ้าสถิติเหล่านี้จะเป็นการแพ้มากที่สุดนะ ที่กุนซือที่เจอกับคล็อปอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝีมือแกค่อนข้างทัดเทียมกันนะ ก็เจอเก้นคล็อปนะ เจอกับเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะนายใหญ่หงแดงทุกรายการเนี่ย เอ้ยนายใหญ่ของแมนซิตี้เนี่ยยี่สิบเอ็ดนัดนะครับแบ่งเป็นนะครับชนะคล็อปนะชนะไปแปด แล้วก็แพ้ไปเจ็ดนะครับที่เหลือเสมอกันนะฮะก็สูสีคู่ขี้เบียดกันเลยนะครับ แล้วก็ระหว่างที่ เจอกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ รวมถ้ารวมของตอนคุมดอร์ทมุนด์ด้วยนะแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยนะฮะเจอกันเพราะว่าตอนนั้นเป๊ปก็คุมบาเยิร์นมิวนิกนะ เออคล็อปชนะสิบสองนะแล้วก็แพ้สิบเอ็ดโอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันทีเดียวนะครับสถิติของ อ่ากุนซือทั้งสองคนนี้นะครับก็ เสียดายเหมือนกันนะครับว่า แมตช์ที่จะเจอกันเนี่ยอาจจะเป็นการเจอกันครั้งสุดท้ายนะครับ ในฟุตบอลอังกฤษก็ได้นะครับการวัดฝีมือกันนะระหว่างเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็เป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับ เฉพาะในอังกฤษนะแต่ก็ไม่แน่หรอกเกม เอฟ เอ คัพก็ยัง ยังเข้ารอบกันทั้งสองทีมนะครับก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่จะเจอกันอีกนะครับ ก็แต่ว่าหนทางกุนซือนี่มันยังน่าจะยังอีกยาวไกลนะครับ อย่างน้อยคล็อปนี่ก็อายุห้าสิบเก้าน่าจะคุมทีมได้อีกสัก สี่ถึงห้า ปีนะครับแต่ก็ไม่แน่ว่าจะเจอเป๊ปอีกเมื่อไหร่นะครับก็อันนี้เป็นสถิติเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้นะครับส่วนสีสันนะสีสัน สีสันที่จะเอามาพูดถึงวันนี้ก็ เกี่ยวกับแมนซิตี้นะเขาก็วางแผนการเดินทางเนี่ย ในการที่จะมาเยือนลิเวอร์พูลเนี่ย ปรับเปลี่ยนแผนการเดินทางใหม่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยคือต้องมาพักโรงแรม ในเมืองลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ เวลานัดสำคัญสำคัญเช่นใน แชมเปี้ยนลีกเจอกันหรือว่าแมตช์สำคัญสำคัญอย่างเงี้ยที่มันจะตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยมักจะโดนก่อกวนด้วยกองเชียร์ลิเวอร์พูลนะทั้งการไปก่อกวนที่โรงแรมที่พักหรือการจุดพลุไฟ หรือแม้แต่การเดินทางเข้าสนามเนี่ยก็จะเจอ ฝูงชนเดอะค็อปเนี่ยนะครับไปลุมล้อมรถแล้วก็บางทีก็มีทุบมีขว้างปาก้อนหินใส่รถนะจุดพลุ แฟร์นะข่มขวัญ นักเตะแมนซิตี้นะครับก่อนเข้าสนามนี่ซึ่งก็เขาก็เลยวางแผนนะครับในการเดินทางใหม่ก็คือจะไปนอนที่เมืองแมนเชสเตอร์นะครับแล้วก็ใช้การเดินทางช่วงเช้าเนี่ยเพื่อเข้ามายังเมืองลิเวอร์พูลนะครับ เพื่อรับประทานอาหารแล้วก็ประชุมทีมที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่นอนนะครับในเมืองลิเวอร์พูลนะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเขาก็ ก็เรียกอะไรอะรักษานะ ใช้จิตวิทยาเต็มที่ในการดูแลนักเตะนะครับให้มีความพร้อมที่สุด ไม่เกิดการปลุกปั่นนะทำให้ปั่นประสาท ประสาทเสียนะกับการก่อกวนของแฟนหงแดงนะแต่เชื่อได้เลยนะครับว่ามีแน่ๆครับหน้าสนามตอนรถบัสของ ทีมนักเตะนะเข้ามาในสนามต้องมีการกดดันจาก แฟนๆชาวเดอะคอปแน่นอนนะครับหน้าสนามนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเอ้ยเป็นสถิตเอ่อสีสันเล็กน้อยนะครับในการเจอกันนะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือมีการสัมภาษณ์นะครับโมฮัมเหม็ดซาร่านะจากคาร่า คาราเกอร์นะครับว่า เจอร์เกนคล็อปเนี่ยที่จะอำลาทีมไปเนี่ยสิ้นสุดฤดูกาลนี้เป็นจะเป็นเหตุให้โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับตัดสินใจย้ายออกจากทีมหรือเปล่านะอำลาทีมลิเวอร์พูลของเราหรือเปล่าซาร่าก็ตอบว่า คือหนทางของนักฟุตบอลอาชีพนะครับมันเป็น ธรรมดาอยู่แล้ว นะครับ มีการซื้อตัวใหม่นะครับผู้เล่นคนเก่าก็ต้องมีการผ่องถ่าย ขายออกไปหรือมีการไป หาความท้าทายใหม่ๆนะครับในการ โยกย้ายนะเปลี่ยนทีมเล่นของนักฟุตบอลมืออาชีพ ซึ่งซาร่าก็บอกว่าคืออนาคตมันไม่แน่นอนอยู่แล้วครับและสักวันหนึ่งเขาก็ต้องย้ายออกจากลิเวอร์พูล นะครับมันเป็นเรื่องที่ คาดเดาได้อยู่แล้วแต่เขาก็บอกว่า แต่ว่า ปัจจัยของการลาออกของเจอร์เกนคล็อปจะไม่ใช่ปัจจัยหลักในการที่เขาเอามาคิดนะว่าจะต้องลาออกจากลิเวอร์พูลนะครับเขาบอกเขายังมีความตื่นเต้นแล้วก็ ในแผนของสโมสรและแนวทางของสโมสรจะเห็นได้ว่า ในตอน pre-season เนี่ยจะมีนักเตะใหม่ๆเข้ามานะครับ มาสร้างบรรยากาศที่ดีนะครับแล้วก็ สร้างความคึกคัก ทำให้มีความหวังใหม่ๆมีแรงบันดาลใจใหม่ๆในการที่จะเล่นในแต่ฤดูกาลนะครับแล้วก็หวังว่าซีซั่นนี้การ pre-season ของปีนี้ก็จะเป็นเช่นนั้นเพราะว่าเราจะได้ทั้งผู้จัดการทีมใหม่แล้วก็อาจจะมีนักเตะใหม่ๆเข้ามา เนื่องจากซาร่ามองเห็นว่าอยาก ที่เราได้นักเตะกองกลางใหม่ๆเข้ามานะครับจาก ซีซั่นที่แล้วเนี่ย pre-season ครั้งที่แล้วเนี่ยมันก็สร้างความกระชุ่มกระชวยเนาะแล้วก็ทิศทางของสโมสรของทีมก็ดีขึ้นนะครับซาร่าก็หวังว่าการดำเนินงานแผนงานของสโมสรเนี่ย ยังเป็นไปอย่างนั้นนะครับยังคงรูปแบบแล้วก็อยากจะพัฒนาทีมให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าโปรเจกต์มันดีเนี่ยซาร่าเขาก็อาจจะต่อสัญญาต่อนะครับเพราะว่าทั้ง สองคนเลยนะฟานไดและก็ซาร่าจะหมดสัญญากับเราปีหกแปดนะครับก็ต้องดูกันถ้าโปรเจกต์ของ ผู้บริหารของสโมสรเนี่ยมันไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็การต่อเนื่องจาก สิ่งที่เขาเขาทำมาเนี่ยนะครับไม่เป็นการด้อยค่านะครับแล้วก็มีแต่จะต่อยอดเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่ดึงรั้ง นักเตะให้อยู่ด้วย นะครับให้ มีมีส่วนร่วมไปกับ แผนใหม่ๆนะแรงบันดาลใจใหม่ๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็เชียร์กันให้เต็มที่แล้วกันนะครับสู้ให้เต็มที่ผลแพ้ชนะก็ค่อยว่ากัน นะครับก็หวังอย่างเดียวว่าจะไม่มีการตัดสินจาก ผู้ตัดสินที่มันค้านสายตานะ วี เอ อาร์ ก็มีช่วยก็ตัดสินกันให้ดีนะครับ วี เอ อาร์ มีให้ดูก็ดูนะครับ อย่าให้มัน ขัดใจแฟนบอลแล้วกัน <laughs> เออนะครับก็อ่ะไปเชียร์กันให้สนุกครับคืนนี้ตื่นเต้นแน่นอนนะครับ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอเรือใบสีฟ้าอ่ะ ถ้าชนะได้นี่ก็ ลุ้นกันยาวๆครับแชมป์ วันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่องนี้นะครับ Dejaball Channel by หงซุ่มนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับ